Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสองทุ่มแล้วนะก็เป็นเวลาที่ทุกคนที่เล่นเกมนี้ก็รู้กันอยู่นะผมว่าลีกหรือ tournament ประจำสัปดาห์เราก็ได้เปิดขึ้นแล้วนะผมประจำสัปดาห์นี้ก็แน่นอนเลยนั่นก็คือ Indominus Rex วู้ฮู้อัตรา drop แบงก์ก็สวยโลนมากเลยนะครับผมห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยสำหรับผู้เล่นใหม่ใครที่ยังไม่มี Indominus Rex ก็ลีกนี้จะเป็นลีกที่จุดประกายทุกคนนะผมเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวสายเนื้อที่เป็น signature ของเกมนี้เลยแล้วสามารถเอาไปทำเป็น Indoraptor ได้นะผมแต่ว่าก่อนที่ผมจะตีลีกผมจะทำในสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดอ่ะ <laughs> เชื่อเด้ว่าทุกคนจะไม่คาดคิดนะผมว่าผมจะทำอย่างนี้นะผมนะออกมา T-Rex นะผมแล้วก็ <laughs> คงไม่ต้องบอกนะว่าผมจะทำอะไรนะผมผมจะสร้าง Indominus Rex นะครับผมแล้วก็เอามันออกมานะผม <laughs> ไอ้มันได้อย่างนี้เลยโอ้ยโอเค <laughs> น่า Indominus Rex นะครับผมน่าวางคู่กันเลยอ่าปลดล็อกนะครับผม <laughs> ว้าวได้แล้วนะครับผมผมต้องตีแม่เหล็ก <laughs> ผมต้องตีไหมทุกคนต้องตีสิครับทำไมจะไม่ตีแล้วแต่เราจะเอามันไปลุยลีกนี้นะครับผมสำหรับ Indominus Rex ของผมนะ <laughs> ว้ายก็มีเลือดอยู่พันสี่พลังโจมตีอยู่ห้าร้อยนะผมโอเค <laughs> ในเมื่อมันออกมาแล้วตัวเดียวคงยังไม่พอผมว่าต้องมีอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับการที่จะลุยลีกนะอ่าโอเค <laughs> เรียกว่ากูทำอะไรของกูวะเนี่ยให้มันได้อย่างงี้สิอ่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย Indominus Rex อาชัมอ่าก็อย่าไปทำตามกันนะทุกคนนะอ่าหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเลยเหรอ <laughs> โอเคไหนๆก็ได้มันออกมาแล้วนะครับผมเราก็จะลุยกันให้สุดนะอ่ะเฮ้ยเพิ่มอีกระดับแล้ววะอ่ะมาเริ่มกันดีฝ่านะสำหรับลีก Indominus Rex นะผม <laughs> อย่าไปทำตามนะครับผมทุกคนโอเคนะก็ตัวมันเองก็ต้องไล่ล่าลีกตัวเองดิเรื่องมันมีเท่านี้แหละ <laughs> นะสำหรับทุกคนนะผมอ่าผมจะเอาเป็นตัวนี้ไปตัวหนึ่งก่อนนะผมอ่าใส่พืชต้องมีว่ะแล้วก็เนื้อนะแล้วก็อ่าน้ำโอเคเลยอ่าถามว่าทำไมผมทำอย่างนี้นะก็อ่าเลิกติดใจกันได้ทุกคน <laughs> เลิกติดใจกันในที่นี้ก็ว่าอ่ามีน้อง เอฟ ซี นะก็พูดว่าทำไมเมื่อไหร่พี่จะทำอ่า Indominus Rex สักทีนะผมทำแล้วนี่ไงทำก่อนด้วย <laughs> ทำก่อนที่จะตีลีกนี้นะผมมาเอาแต่มา <laughs> ฉันพร้อมสุดๆเลยทีเดียวเดี๋ยวฉันจะเอา Indominus Rex ขยี้พวกแกคอยดู <laughs> อ่าไม่ตายง่ายหรอกเชื่อเดี๋ยวอะมาผมเชื่อว่าไม่ตายง่ายๆนะผมมาเลยอุ้ยแปดหนึ่งแปดแปดสองโอ้ยผมตายเนี่ยถ้ามันโจมตีสองมีประเด็นมีประเด็นอุ้ยเริ่มมามันก็ดูเดือดเลยเนี่ยปกติจะเจอเลเวลหนึ่งเลเวลสองนะอันนี้ไม่เจอเลเวลหนึ่งเลเวลสองนะอ่าก็ในวันแรกนะเราตั้งใจที่จะไปอยู่ rank ทองนะผมดังนั้นโอเคอยู่ <laughs> โอเคอยู่ก็ได้อยู่นะผมมาเลยโอ้ยมีสี่แล้วว่ะชิบหายโจมตีสี่เราตายนะเนี่ยมีประเด็นมีประเด็นเป็นไปได้สูงเลยว่ะโอเค ดูที่โจมตีอะไรไม่โจมตี จิตใจมาดมั่นอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรำคาญนะผมพูดเลยจะโจมก็โจมสักทีรำคาญมาก <laughs> นี่คือความรำคาญของผมไงเรื่องมีแค่นี้โอ้โหตายแล้วเรามันมีสิบหกเองโอ้มีหกนะผมเอ่อไม่มีสิทธิ์ล้มเราได้นะถ้ามันโจมตีหกนะผมมา ก็ฉันอยากจะไปให้เร็วที่สุดแล้วก็ใช้ Indominus Rex โค่นทุกคนยังไงล่ะอ่าอุ้ยชิบหายแล้วเอาจริงนะ เอาจริงโจมตีฮะผมตายนะผมเออเรียบร้อยเออ ยกแรกให้มันดูดีอย่างเงี้ยให้มันสูสีอย่างงี้หน่อยไม่งั้นไม่ประทับใจนะผมโอเคมาอืม <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองเก็บไว้เพื่อนใช้ไม่ตายไม่ได้เดี๋ยวไม่เท่ <laughs> เดี๋ยวมันไม่เท่นี่นะเรียบร้อยนะผมมาไอ้กองแก้วก็ไปแล้วนะผมมาอารันก้านะผมมาเลย <laughs> มีแค่สี่สิบเจ็ดเท่านั้นถ้าโจมตีสี่ก็ยังล้มฉันไม่ได้มาเลยอารันก้าซอรัส ก็อยากจะบอกคนที่มีอารันก้าคนนี้ว่าให้เอาไปทำอารันก้าซอรัสนะเพราะตัวนี้อารันก้าเฉยๆ <laughs> แล้วก็จะใช้ได้ดีมากเลยครับผมสำหรับคนเล่นอาใหม่เลยนะผมโอเค กัดมันนี่นะเรียบร้อย <laughs> ส่งกลับบ้านไม่นอนนะผมโอเค โอ้โหไม่ตึงเท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่นะผมคืออย่างน้อยๆฝั่งตรงข้ามก็ยังสู้บ้างนะผมบางครั้งแบบว่าไม่สู้เลยโอ้ย โอ้ยตายยังไม่อยู่แรงแรงเลยเหรอ <laughs> โอ้ยแสดงว่าดูเดือดมากโอ้โห ตั้งแต่เรามี Indominus Rex แข่งขึ้นใช่ไหม <laughs> อ่าแต่ผมมี gen สองแล้วนะครับผมบอกไว้ก่อนอันนี้ gen แรกนะผมก็ ทำตัดหน้าซะงั้นน่ะชิบหายแล้ว จี เอ็ม อยากจะแจกมึงมึงทำอย่างงี้ <laughs> โอเคเรียกว่าเออกูเป็นลูกเกียรติ จี เอ็ม และอาการนี้เขาต้องเกลียดกูมากแหละมึงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคมันได้อย่างงี้อ่ะต้องขออภัยด้วยหลุดคำไม่สุภาพนะผม <laughs> อ่าผมก็จะเอาผมไม่มีพืชเลยอ่ะแถวนี้เอาไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ตัวนี้แล้วก็เอาน้ำไปตัวหนึ่งโอเคเลยเอาละครับก็กลับเข้ามากันแล้วนะโอ้โห แข็งตึงกึงเกลียว <laughs> แข็งจัดๆเลยทีเดียวโอเคอย่างนี้แหละที่ฉันรอคอยความประทับใจมันจะเกิดจากตรงนี้ผมไม่ถึงสองร้อยแปดสิบแล้วมั้งเก็บสแต็กไว้ เรียกว่าเสี่ยงจะจัดเลยทีนี้จะถึงสองร้อยแปดสิบไหมไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเชื่อดิไม่ถึงอ่ะไม่ได้ไม่ได้โจมตีหนึ่งยังอยู่นะผมสบาย <laughs> พูดได้เลยว่าสบายจัดจัดอ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะผมเหลือหนึ่งโอเคอันแน่ <laughs> ยังไงฉันก็เป็นต่อตรง stack หนึ่งแหละมาเลยตัวนี้ผมอยากได้มากเลยนะสำหรับอ่าไพโนไพโอโนซอรัสป่ะไพโอสุคัสที่สุคัส ซอรัสอะไรอ่ะซอรัสเตรียม <laughs> อ่ามาอ่าผมก็จะเอาตัวนี้เปลี่ยนไปนะผมโอเคแล้วก็เก็บ stack ให้หมดนะผมนี่มันเป็นสูตรแผนหลอกล่อนะผมกองแก้วหลอกล่อมันไว้ก่อน ยังไงเราก็ชนะได้อยู่แล้วลูกโอเค <laughs> เข้ามาแล้วก็ข่วนหน้ายับอ่ะพูดเลย ปากแหลมติดเดียวแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไม่โจมตีนะผมเห็นไหมบอกแล้วเก่งกันสุดๆอ่ะสำหรับลีกนี้ <laughs> กูจะได้ไม่ได้ยังไงกูไม่รู้ว่าปลดล็อกไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ศึกศักดิ์ศรี ยังไงเราก็ต้องทวงศักดิ์ศรีของเราคืนนะครับผมไม่ได้เลยแจ้งมา <laughs> คิดว่าผมจะไม่สู้สุดพลังหรือไงผิดแล้ว ผมจะเอาทุกอย่างเข้าแรกที่มีนะผมโดนกัดเลยเข้าแรกที่มีเอือ <laughs> กระเด็นกระดอนเลยอผมก็อยากปะทะผู้เล่นใหม่เหมือนกันผู้เล่นเก่าคงไม่อยากได้เท่าไหร่นะสำหรับ Indominus Rex นะเพราะว่าเวลาใครเข้ามาในเกมนี้เขาก็คงสร้าง Indominus Rex กันหมดอ่ะยกเว้นกูคนเดียว <laughs> นี่กูไม่สร้าง Indominus Rex นี่นะเรียบร้อยลงไปนอนกองนะผมผมผมคิดว่าอ่าเกมเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องมีตัว signature ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ได้นะผมเพราะว่าไดโนเสาร์ทุกตัวผมว่ามีค่านะแล้วก็อ่ามีความสำคัญแล้วก็แบบว่าแพ้ธาตุกันอะไรกันก็สามารถพลิกเกมแล้วก็เอาชนะได้นะผมโดยการที่เราใช้สมองเนี่ยสมองเนี่ยมีไว้ทำไมอ่ะมีไว้คันหัวแล้วไง <laughs> โอเคมา เฮ้ยมีหกแล้วนะผมแต่ยังล้มผมไม่ได้หรอกผมเชื่อผมเชื่อว่าล้มผมไม่ได้ โจมตีหกดูได้ตายไหมเหลือสองอ่าไม่ตาย <laughs> ไม่ตายนะผมโอเค ประสบการณ์มันต่างกันเยอะอีหนูน้อย <laughs> ขยี้มันเลย อันเจติโนซอรัสนี่นะโหผมพูดช้าไปด้วยอ่ะมันฟาดหัวไปก่อนแล้ว <laughs> มากองแก้ว ถ้านายอยู่ข้างฉันแล้วก็นายจะเป็นอมตะไปชั่วนิรันดรแต่นายอยู่ตรงข้ามกับฉันนายรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วใช่ไหมว่ามันจะเป็นเช่นไร ฮะ อ้าวโอ้ย สุดจัดอะโจมตีใส่แล้วงั้นอะ นับถือน้ำใจนะผมโอเคดังนั้นเราก็จะจัดด้วยท่าไม้ตายสูงสุดเลยนะผมจัดการมันแอสลอตแห่งโลกยุคดึกดำบรรพ์ <laughs> ยุคไดโนเสาร์เด้ดึกดำบรรพ์ ดึกดำบรรพ์มันใช่ยุคไดโนเสาร์วะโอเคช่างมันเถอะ <laughs> โอเคชนะแล้วผมสามสิบแต้มอ่ะมันต้องมาแล้วอ่ะ โอ้โหเพิ่งจะได้ rank rare ชิบหายสุดๆเลยทีเดียวเจ็ดสิบห้าเลยเหรอ อะไรกันเนี่ยอีกทีหนึ่งเนี่ยผมโอเค ถ้าได้สามสิบอย่างเงี้ยอ่า rank rare เราก็ต้องใช้การ์ด rare นะผมอ่ะดูผมเป็นแบบก็ได้นะผม เราพยายามแบบว่าเราจะได้แต้มเยอะนะทุกคนดังนั้นถ้าไดโนเสาร์ไม่สูสีอ่ะเราจะได้แต้มไม่เยอะนะผมดังนั้นโอ้โหผมนี่แบบรีดรีดเค้นจักระสุดๆ <laughs> เออกูไม่ใช่นารูโตะนะอ่ะมาลุยกันดีฝ่านะผมน่าจะไหวโลนละอ่าก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมที่ผมต้องพูดว่ากลับเข้ามาเพราะว่าผมดูโฆษณานะผมมา อย่างนี้ก็ได้อะเด้อ โหยเพชรฆาตใส่หน้าหยกทั้งนั้นเลยทีเดียวไม่ตายแน่ๆมา <laughs> เก็บ stack ไว้หนึ่งก่อนดีฝ่านะผมโอเคเดี๋ยวจะใช้หกสิบแปดเนี่ยล้มมึง <laughs> มาเลย เจ้าไดเมโทดอน กล้าใส่ไหม ไม่โจมตีนะผมเห็นไหมบอกแล้วจิตใจมันไม่แข็งกล้าพอนะผมอ่ะป้องกันหนึ่งสิ่งนี้ก็ล้มเราไม่ได้แล้วนะผมอ่าน่ากลัวก็คืออ่าหม้อโคเรียนะผมที่อยู่ตรงกลาง <laughs> โคเรียอะไรอะชื่ออะไรอะโคเรียซอรัสดิโคเรียโนซอรัสแหมหม้อโคเรียอีกไหม เอ้ย แสดงว่ายังไม่อยากกลับบ้านดิอาการนี้ต้องการจะยื้อใช่ไหม <laughs> ต้องการจะยื้อจะจัดโอเคมา ไม่ได้ป่ะเรามันแบบว่าสายโจมตีแบบหิวข้าวอะหิวข้าวแล้วเนี่ยจะไปกินข้าวแล้ว <laughs> มารีบๆเถอะเดี๋ยวเชื่อดิ ไม่งั้นเนี่ยจะปล่อยพี่หิวข้าวอยู่เงี้ยอ้าวเอ้ยอะไรก็ไม่โจมตีนี่มันคืออะไรอะอารัญยิกอะ <laughs> มาเอ้ยมีเจ็ดแล้วสินะเยอะจะจัดเลย stack ของพวกมึงไง <laughs> มาเลยจะมีเท่าไหร่ก็ใส่เข้ามา พร้อมอยู่แล้วฉันมีแผนไว้รับมือแกอยู่แล้วตัวนี้มาเพื่อแบบว่ารับ damage โดยเฉพาะนะผมมาเลยโจมมาเถอะถ้าโจมหกไม่ตายนะจะบอกให้โจมตีเจ็ด โอ้โหจิตใจมุ่งมั่นผูกพันรักใหม่ตายดิอย่างเงี้ย <laughs> โอเคเรียบร้อยไปนะผม อ่าดิฟจังก็ตายไปแล้วนะผมโอเคไม่เป็นไร <laughs> เพราะฉันคิดแผนไว้ให้พวกแกเรียบร้อยแล้วออกมาโอเค <laughs> เรียกว่าสวยเลยอะสวยพี่สวยโอเคมาเผื่อๆไม่ตายด้วยอะเอ้ยไม่ได้โคเรียจัง damage เยอะนะ มีสิทธิ์ตายนะเนี่ย มีไหม มีดิโอ้โหร้อยเก้าสิบแปดเลยไม่ตายได้ไงอ่ะนี่มันการ์ด regen ระดับสองเลยนะเฟ้ย <laughs> เออป้องกันสองก็ไม่อยู่นะผมรุนแรงจะจัดเลยทีเดียวผมชอบมือมันมากเลยมือมันเหมือนอ่าคนเลยนะถ้าเอาจริงๆนะผมเนี่ยไงเห็นไหม ไม่โจมตีโอ้มันได้อย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งมัน <laughs> อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ห้านะผมโอเค นั่นไงเห็นไหม <laughs> เออไม่อยากรังแกเลยแต่คงต้องเอาจริงกันซะหน่อยนะโดยดูจากอาการนะผมนะ ก็คงเป็นผู้เล่นใหม่ทั้งหมดนั่นแหละที่ต้องการการใบนี้นะผม โจมตีหกโอเคเรียบร้อยเราโรงเรียนจีน <laughs> สวยสดงดงามนะผมหมูกุลาจังไม่ตายอ่ะโอ้โหแข็งแกร่งเกินไปนะผมสำหรับฝั่งนู้นนะผม ฟาดหางใส่มันกุราจังโอ้โหฟาดหัวว่าไม่ฟาดหางนะผมนี่ฟาดงวงฟาดงาแบบไม่ใช่ช้าง <laughs> เอสลอตแห่งยุคดึกดำบรรพ์อีกแล้วใช่ไหมใช่ดิงั้นเอสลอตมันก็มีหลายสายพันธุ์ไงมันก็มีสิทธินะหรือว่าอาจจะเป็นตุ๊กแกก็ได้นะผมตุ๊กแกที่อยู่ในน้ำมา เฮ้ยไม่กล้าโจมตีเรางี้ใส่สุดเลย เอาไว้ทำไมอะประกาศศักดิ์ศรีฟ้าไม่ใส่น้ำไปเลยอะนี่นะเรียบร้อย เออให้โอกาสโจมตีก็ไม่โจมตีนะผมเออเรียบร้อยไปแล้วนะผมตายตัวเดียว เฮ้ยแรงที่เราจับจองอุ้ยยี่สิบเก้าอีกอะสามสิบก็ไม่ได้อะ โอ้โหใจดำสุดๆโอ้ยอันดับเก้าสิบหกเลยเหรออุ้ยแสดงว่าคนอยากได้เยอะแยะมากเลยอะ โอ้โหห่างมากเลยอะ โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วร้อยหกสิบฝ่าเลยผมเข้ามาช้าด้วยนะเนี่ยมีประเด็นมีประเด็นแล้วมึงก็ไปทำมาอีเวนต์คอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคโอเคเออซัมอ่ะมาลุยให้แรกอ่ะแจกกระสุนจ้าจาน่ะอันนี้แรงเงินแล้วใช่ไหมอ่าแรงเงินเราก็ไม่ต้องเกรงใจแล้วว่ะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้อ่าใส่ให้ยับเข้ามากันอีกแล้วนะครับผมขอดูคู่ต่อสู้หน่อยก็แล้วกันโอ้ย แต่แข็งแกร่งไม่เท่าเราหรอกเราแข็งแกร่งสุด <laughs> พูดเลยว่าเราแข็งแกร่งสุด เก็บ stack ถ้าเราเก็บ stack ฝั่งนู้นจะไม่รู้นะว่าเราจะคิดทำอะไรนะผมดังนั้นอันแรกถ้าล้มไม่ได้อย่าเพิ่งไปโจมตีนะผมถึงจะลดเลือดมันได้ก็ตามนะผมแต่มันไม่รู้ไงว่าเราจะทำอะไรนะผมโอ้ย เฮ้ย ท้าทายอำนาจมืดสุดๆอย่างนี้คงอภัยให้ไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าท้าทายอำนาจมืดสุดๆตาย <laughs> ไม่นะให้มันรู้ซะบ้างว่าฉันเป็นใครโอเคโอ้ยห้าสิบแปดเอง อ๋อไม่อยากรังแกเลยแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เขาต้องรีบมาแล้วก็ต้องรีบไปนะจะหิวข้าวสิท่าเหมือนผมเนี่ยผมหิวข้าวเหมือนกัน <laughs> มา ต่างคนต่างหิวข้าวมาเลย เดี๋ยวกูจะไปกินข้าวแล้วเมลาโลดอนโจมตีสองเห็นไหมบอกเลยหิวข้าวจริงด้วย หิวจัดเกินไปแล้วอาการนี้หรือว่าเขาจะยอมจำนนแล้ววะโจมตีหนึ่งนะผมแล้วก็อ่าไม่ป้องกันอ่ะไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นนะผม เพราะจะให้โอกาสเขาได้ล้มสักตัวนะผมโอเคนี่แน่ <laughs> เราก็อ่าเคยเล่นมาแล้วก็อยู่ระดับนั้นมาก่อนนะผม เฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้งไอคนนี้มีวิบวับเต็มไปหมดไม่ได้อยู่ระดับนั้นแล้ว <laughs> โอเคโจมตีสองไปนะผม ยังมีโอกาสเก็บไว้หนึ่งด้วยแต่ว่าเราได้ใช้ไม่ตายไหมดูจาก stack ผมว่าไม่ได้ใช้ไม่ตายเฮ้ยได้ใช้ไม่ตายว่ะจัดการมันสไปโนจัง ไม่ได้ใช้นานแล้วเอาซะหน่อยตัวสีฟ้าหน้าสีฟ้าเลยทีเดียวงับ สี่พันห้าเลยเหรอสไปโนจังโหดขนาดนี้เลยเหรอโอเค โอ้โหก็ชนะแบบไม่คาดฝันนะแล้วก็ได้แค่ยี่สิบสองเท่านั้น <laughs> ทำไมแต้มมันหดลงไปเรื่อยๆวะเนี่ยโอ้โหต้องตีอีกหลายทีเลยเนี่ยบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวฝากกูจะได้แรงทอง ตะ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 ได้เงินไม่ต้องเงินก็ได้ไหมอย่างอื่นก็ได้มั้งฮะของมีเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันให้เงินมาซะงั้นน่ะโถ่เอ้ยเราแบบ เนื้อจิตใจมัน เอาอ่าพาโลปัสไปตัวหนึ่งแล้วกันแล้วเอาตัวนี้เอาเอ้ยผมเอานุกไปเล่นบ้างดีกว่าผมยังไม่เคยเอานุกไปเล่นบ้างเลยอะลุยกันดีกว่านะผมอ่าก็มาอีกแล้วนะเป็นละลอกที่เท่าไหร่ก็ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าโอ้ยสู้ได้แน่ๆ เห็นแล้ว ว่าโถ่เอ้ย <laughs> แล้วกูจะได้แต้มสักกี่แต้มมาเนี่ยโอเคเก็บ stack ไว้ก่อนนะผมเพราะยังไงพืชเราไม่แพ้แน่นอนดูอาการแล้ว <laughs> มาเลย เอานกมาดูซิว่าจะได้เปรียบไหมผมว่าไม่น่าได้เปรียบเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคอยู่แต่ว่าโลปัสไม่ตายแน่นะผมอ้าวอย่างนี้ก็ได้ดิอย่างนี้ก็ก็สวยดิพี่สวยพี่สวยผมป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะผมเพราะว่าถ้ามันมีสี่มันโจมตีสี่ผมไปเหมือนกัน <laughs> ผมไปได้เหมือนกันมาเลยมันก็ดูดีนะสำหรับอาโนโดซอรัสนะผมมาเลยโลปัสอย่าไปกลัวมัน เรียกว่าอ่าคำรามไว้ก่อนมึงคำรามได้แค่นี้เองอ่ะแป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 ะ <laughs> โอเค อ่าเราจะแกล้งมันยังไงดีเราไม่แกล้งไม่แกล้งดีกว่ามาเก็บเก็บ stack ไว้หมดเลยดูซิมันจะกล้าโจมตีไหมอุ้ยมันต้องกล้าแล้วดิ stack มันมีต้องห้าแล้วว่ะ นี่มันสวยโลจะจัดเลยนะสำหรับคนที่จะมี stack นะ <laughs> อ่ามันจะต้องใส่ที่เลขห้านี่แหละดูดิใส่อะไรโจมตีห้าเลยผมตายนะผม กัดรุนแรงมากเออพันสี่โลปัสไปซะแล้วโอ้ แจ๋ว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  นี่แหละวันที่ผมรอคอยนะผมกับการต่อสู้ที่แสนดุเดือดอ่าร้อยเก้าสิบป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือไว้อ่าโอเคสวยโลน <laughs> ตายนี่นะโอเคมา เจ็ดสิบหก น้อยมากสำหรับเกนโทซอรัสนะผม มันเพิ่งเลเวลสี่ไงโอ้ยอาหารไม่อุดมสมบูรณ์นี้มาอยู่ส่วนพี่เด็กเกนโท เชื่อดิ อาหารนี่เต็มเปี่ยม เปี่ยมด้วยคุณภาพอ่ะไม่โจมตีนะผมไม่โจมตีแต่ผมไล่เลยผมไม่สนใดๆทั้งนั้นอ่ะเพราะว่าผมโหด <laughs> ผมโหดจะจัดดังนั้นผมจะไล่เลยนะผมหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมลาก่อยเกมมิ่งตาย <laughs> เรียกว่าตายไม่ได้ไล่ stack เลยนะผมเรียกว่าไม่สนใดๆทั้งนั้นมาแกจะเหลือ stack เท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะต่อให้แกมีเจ็ดด้วย <laughs> แกไม่คิดว่าจะล้มฉันได้ง่ายๆหรอกแกต้องเสีย stack อย่างน้อยๆก็เหลือแค่สองเท่านั้นที่จะล้มฉันได้ <laughs> แล้วผมผมไม่ได้ใช้ไม่ตายอะเด็โถ่เอ้ยพลาดไปพลาดไปใช้ stack เยอะไปหน่อยเออสองพันเลยทีเดียว <laughs> ถือว่าต่อสู้ได้ดูดีมาก ผมตายสามตัวเป็นครั้งแรกสองตัวสองตัวไม่ใช่สามสามแพ้ไปแล้วโอเคงับมันงับงับ ราชาซอรัสนะผมนานๆจะใช้ทีก็ยังดูเท่เหมือนเดิมเนี่ยเถอะตาล้าวเลยทีเดียว เอ้ยถึงตาจะล้าวแต่ก็เท่อยู่เหมือนเดิมนะผมโอเคโอ้โหได้น้อยมากเลยทีเดียวได้ยี่สิบแปด อ่าแล้วเมื่อไหร่กูจะถึงวะเนี่ยแรงทองให้มันได้อย่างงี้สิ อ่าก็วันแรกก็ตั้งความหวังอยู่นะผมแรงทอง สงสัยคู่แข่งจะเยอะมากเลย <laughs> คู่แข่งเยอะจัดๆอ่ะนี่เพิ่งอยู่อันดับสี่สิบเองอ่ะทุกคนตายแล้วนี่กูต้องตีอีกหลายทีเลยเนี่ยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกันผมจะหมดแล้วอ่ะสำหรับการเงินนะสงสัยจะต้องแบบว่ามีบิดเบี้ยวกันมั้ง <laughs> ต้องมีบิดเบี้ยวกันบ้างแล้วทุกคนเพราะว่ามันจะหมดแล้วอ่ะสำหรับการเงินของผมนะผมตรงนี้มีไหมไม่มีการ์ดเงินเลยนะผมหมดแล้ว นะสงสัยต้องมีกันบ้างอ่ะไปลุยกันดีกว่านะผมเอาละครับก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมโอ้ยแข็งแกร่งเหมือนกันถึง damage สองตัวสุดท้ายจะน้อยนะผมแต่เลือดเยอะจะจัดเลยทีเดียวมา <laughs> ฉันก็ยังได้เปรียบอยู่จะจัดเหมือนเดิมมา ไม่โจมตีเอา <laughs> ไม่โจมหรอกยังไงเราไม่มีน้ำเราไม่แพ้ทาง <laughs> พูดเลยเราไม่แพ้ทางเราไม่มีน้ำยังไงล่ะมา ดูซิเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวไหมผมว่าต้องเปลี่ยนนะผมโอเคมีสองร้อย เฮ้ยไม่โจมตีด้วยจิตใจมุ่งมั่นผูกพันรักใหม่อีกแล้วเออเด้มาโอ้ยเก็บ stack ไว้ด้วยโอ้โหใจไม่ธรรมดานะผม เดี๋ยวตีไงเงิบเลยมันไส้จัดจัดซูเปอร์ซอรัสได้บอกเอาไว้ <laughs> มาบานแฉ่ง gen สองนะผม โจมตีสามเอาจริงเอาจังสุดๆแต่ล้มไม่ได้นะผมบอกแล้วไม่ต้องเอาจริงขนาดนั้นก็ได้เปล่าโถ่เอ้ยเปลี่ยนตัว <laughs> การโจมตีที่แท้จริงอ่ะเขาต้องโจมตีกันอย่างเงี้ยตายอย่าโยเลย นี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้วต้องทำมารันแก้นะผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ <laughs> ผมว่าจะแข็งแกร่งระดับนี้ยังไงล่ะมาเลยมีสามล้มผมไม่ได้นะ <laughs> เห็นไหมบอกแล้วอารันก้าแข็งแกร่งมากสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมเป็นไฮบริดเริ่มต้นที่ทุกคนควรจะมีนะผมอ่ะเปลี่ยนตัวยิ่งเหลือสองยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่ <laughs> ยิ่งน้อยจะจัดเข้าไปใหญ่อ่ะผมเก็บ stack ไว้เพื่อนนะผมโอเคเพราะว่า มันไม่ได้ว่ะเราต้องชนะแล้วอ่ะทุกคนโอเคอุ้ยเหลือสองยังยังไม่ชนะผมเลย <laughs> มีสี่ก็ยังไม่ชนะแกดูมันป้องกันสองไปแล้วนะผมมันกลัวมาก เอาอย่างนี้ก็ได้เด้อ่ะเถอะเอ้ยอ่ะยอมตายก็ได้อ่ะ มีหกใช่ไหมเต็มที่ก็เท่านั้นแหละโอ้ยมีแปดเลยอ่ะ เอาจริงแล้วเนี่ยเอาจริงเอาจังจะจัด แสดงว่ากาชนะให้ได้โจมตีเจ็ดนะผมไปสิครับอาการนี้ไปไหมงับ โดนเต็มลักนะผมตายเก้าร้อยเจ็ดนะผมโอเค <laughs> แต่ฉันก็รู้แล้วว่าแกเหลือหนึ่งอย่างนี้ก็เสร็จโจรนะสิครับนี่เปลี่ยนตัว หนึ่งสองสามสบาย โอเค นี่แหละคือสายแมนนวลนี่นะโชยเห็นว่าความแข็งแกร่งเราเป็นยังไง มันเก็บ stack ไว้ตัวหลังด้วยนะผม ซึ่งตัวหลังมีเลือดอยู่แค่สี่ร้อย คือมี damage เยอะสุดแล้วใช่ไหมตัวนี้ โอเค มา มีห้านะผม โจมตีเท่าไหร่ล่ะ <laughs> แต่แกไม่โจมตีฉันแล้วก็ฉันจะปิดบัญชีแกอยู่นี่ โอ้ยโจมตีซะงั้นน่ะ เอาจริงนะเนี่ย เออเรียบร้อยลงไปนอนกองนะผม จริงๆเป็นผมมีห้าเนี่ยผมไม่กล้าโจมตีนะ เฮ้ย ยังไงเราก็รู้เราไม่ชนะ มันก็ต้องใส่สุดอยู่แล้วอะเออ ทุกครั้งอะที่ผมรู้ว่าไม่ชนะผมก็ใส่สุดอยู่แล้วนะผม ถือว่านับถือน้ำใจ ตายซะ นี่นะโดยซุปเปอร์ซอรัสของผมนะผม เจ็ดพันสี่เออ ชนะไปแล้วนะผม เห็นไหมเก่าก็ชนะใหม่ได้นะผม เอ้ย ได้ยี่สิบเจ็ดเองอ่ะ โอ้ย ยังไกลห่าง <laughs> อันดับแปดนะผมอ่ะร้อยหกสิบสองใช่ไหมครั้งนี้แหละ <laughs> ฉันจะอยู่การ์ดทองแล้วสินะ <laughs> ในเมื่อเป็นยกสุดท้ายในการรีวิว <laughs> แน่นอนเลยตัวที่ฉันจะเอาไป ทุกคนก็รู้กันอยู่ว่ามันคือตัวอะไร มันก็คือตัวที่เรียกว่าเป็นคอนเทนต์ตั้งแต่แรก <laughs> มันเป็นตัวที่ฉันตั้งใจอยู่แล้วที่จะเอาไป อ่า ผมจะเอาเป็นตัว อันนี้เป็นตัวหนึ่งนะผม แล้วก็แน่นอนเลย อยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วก็ Indominus Rex นะครับผม แล้วก็เราต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งขมูขีเลยทีเดียว นั่นก็คือตัวนี้นะผม โอเค ไปลุยกันดีฝ่านะผม เพื่อแรงทองของเรานะ มันก็คงถึงเวลาที่ตัวเองจะต้องไล่ล่าตัวเองนะผม <laughs> เรียกว่าตัวเองต้องไล่ล่าตัวเองแหละทุกคน มา มีเลนชีเนียด้วยอ่ะ โอ้โห มีบิดด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดานะผม โอ้โหพันสองน่ะสี่ร้อยนะผม อ่า มันจะเอาอะไรมาสู้เราไม่เป็นไรอ่ะ เก็บ stack ไว้ก่อนนะผม ผมเจอนิกโตซอรัสสองทีเลยอ่ะ ตัวนี้นี่เลเวลสิบห้านะผม เรียกว่าหัวเริ่มมีแบบว่าขีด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 ตะกี้ไม่มีขีดนะผม มีเลือดแค่สี่ร้อย อันนี้วิวัฒนาการไปแล้วนะ เป็นร่างสองนะผม เออจะเอาจริงเหรอ เจ็บนะ พูดเลยว่าเจ็บ พูดเลยว่าเจ็บ ถ้าไม่เปลี่ยนตัวไม่อะไรเนี่ยคือเจ็บนะ แล้วก็ตายได้นะ พูดเลย นะ จะบอกให้นี่แองกิโลสองเปลี่ยนตัวจริงด้วยนะผมเหลือหนึ่งนะผมจำ stack มันไว้ โอเค โจมตีหนึ่งหวานสิครับ หวานเจี๊ยบ <laughs> พูดอะไรไม่ถูกเลยต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบ อ่า เปลี่ยนตัวนะผมโอเค แล้วก็ซัดด้วยหนึ่งสองสามนะผม แล้วก็เหลือไว้เพื่อนหนึ่งโอเค หวานเจี๊ยบ ตาย นี่แน่เรียบร้อยเลนจีเนียไปแล้วด้วย <laughs> โอเค อุ้ย นี่บิดเลยนะ ไม่ธรรมดานะผม บิดเงินเลยนะ โอเค มันก็บอกมึงก็มีบิดทองไง บ้าที่สุด <laughs> มามีสามนะผม ดูที่มันจะโจมตีอะไร โจมตีสามไปดิครับ อย่างงี้อาการ อาการไม่ดี เรียกว่า อ่า เป็นไข้หวัดได้นะ <laughs> อ่าถ้าผมโจมตีมัน โจมตีหนึ่งโจมตีสองอุ้ยล้มได้เลยอ่ะไม่โหดขนาดนี้เลยล่ะ อ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสอง มันมีสี่ โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ผมจะทำอะไรที่ทุกคนไม่ทำอีกแล้วอ่ะ <laughs> ที่ผมทำอย่างเงี้ยคือผมจะทำอะไรที่ทุกคนไม่ทำอีกแล้วอ่ะผมเป็นอะไรที่แบบว่าเออไม่ได้ว่ะเราต้องมีความหลากหลายในการเล่นนะเรื่องมันมีเท่านี้ <laughs> เรื่องมันมีเท่านี้เราต้องมีความหลากหลายในการเล่นนะผมโอเคมาเลย <laughs> นิกโตซอรัส ฉันนี่ละจะขยี้แก แล้วก็ขึ้นสู่แรงทองให้ได้ โอเค เซนโกนะผมเป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้ทำไมผมเหลือหนึ่งไว้เปลี่ยนตัวยังไงล่ะ <laughs> ไว้เปลี่ยนตัวยังไงล่ะโอเค มาเลย <laughs> หลงกลฉันแล้วสินะ แกจะกล้าโจมตีสี่หรือเปล่าล่ะมา โจมตีมาเลยฉันพร้อมอยู่แล้วแองกิโลบอกว่าพร้อมรับอยู่แล้วนะผมให้เพื่อนเป็นพระเอกเอ้ยโจมตีแค่สองเองว่ะแต่ก็เท่านั้นแหละอ่ะโถเอ้ย <laughs> ถึงเวลาที่ INDOMINUS REX ของผมจะเป็นพระเอกแล้วนะผมดี ได้มาใหม่ต้องใช้หน่อยตาแดงแป๊ส จัดไป นักล่าแห่ง ยุคจูราสสิกนี่แน่ตาย งับดังเลยเรียบร้อยนะผม <laughs> วู้โหดจัดจริงๆโอเคชนะแล้วนะผม อ่าได้ยี่สิบเจ็ดแดงแต่ว่า INDOMINUS REX ก็ทำให้ผมได้ขึ้นแหลงทองแล้วนะผมว้าวอันดับที่แปดสิบเก้านะผมนะก็เป็นสมตามที่ผมตั้งใจเอาไว้เฮ้ยสามร้อยยี่สิบสองเลยอ่ะ <laughs> บ้าที่สุดเลยแต่ผมไม่กลัวหรอกเพราะว่าผมทำไว้แล้วไงดังนั้นจะได้ไม่ได้ก็ <laughs> ทำไว้แล้วยังไงล่ะ <laughs> แต่ว่าผมสู้ขาดใจอยู่แล้วนะผมทุกคนรอดูได้เลยเดี๋ยวผมจะรับมันอีกใบหนึ่งผม จะไม่สร้างอีกใบเออกูสร้างไปแล้วนี่หว่า <laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละว่าจะไม่สร้างอีกใบกูสร้างไปแล้วนี่หว่าสร้างไปแล้วว่ะไหนขอดูหน่อย เฮ้ยทุกคนผมสร้างอีกใบไปแล้ว <laughs> ทุกคนโทษทีโทษทีโทษทีลืมไปลืมไปสร้างไปแล้วนะผม <laughs> อ่ะวันนี้ค่ำคืนนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะในการที่จะตีแย่งชิง INDOMINUS REX นะผมแล้วสำหรับใครที่อยากได้ ดี เอ็น เอ อย่าลืมไปตีบอสนะผมโอเมก้าศูนย์เก้านะรอคุณอยู่นะก็ตามสูตรพี่เลยนะถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปวิดีโอของผมนะผมนะผมก็มีสูตรในการที่จะตีแย่งชิงเอา ดี เอ็น เอ จะจัดเลยนะแล้วว่าทุกคนก็จะประสบความสำเร็จในการได้ ดี เอ็น เอ ไปนะผมนะ เรียกว่าจัดตึงกันเลยทีเดียวอ่ะพอดีฝ่านะก็ใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ